สมมติว่าพี่จะ พี่จะถ้าถ้าจะเคลียร์ก็ให้มันเคลียร์ คุยกันให้เคลียร์เลยเพราะว่าถ้ามาฟอร์ดก็ไม่มีเวลาหรอกฟอร์ดก็ต้องไปสอน เสร็จเสร็จแล้วก็ก็เลยได้เคลียร์กันฟอร์ดก็เลยบอกว่าเนี่ยฟอร์ดขอแค่ส่วนนี้แหละที่รู้สึกว่าในอนาคตอะยังไงฟอร์ดก็ต้องฟอร์ดก็ต้องถ่ายลงแบบนี้มีบ้างมันก็ต้องมีบ้าง ไม่ไม่ครับก็คือถ้าเขาทำบ้างฟอร์ดห่วงไหมพูดถึงอ่ะฟอร์ดก็มันก็ไม่ได้รูปมันก็ไม่ได้แย่นะครับ take care ทั้งคู่นะคะเรื่องของคนสองคนอย่าแคร์คนอื่นมากอืม นั่นแหละอาถ้าอนาคตอย่างเงี้ยฟอร์ดไปทะเลอย่างเงี้ยฟอร์ดก็มันก็ต้องมีบ้างแหละที่ถ่ายรูปถอดเสื้อถอดอะไรอย่างเงี้ยถูกถูกไหมอ่ะอาถ้าฟอร์ดเรียนแบบวิทย์กีฬาอย่างเงี้ยฟอร์ดจะถ่ายลงไม่ได้เลยเหรอก็แค่นั้นแหละครับ แต่แกก็แบบ น่าจะไม่โอเคเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็มีคอมเมนต์มาแบบทางแบบสองแง่สองง่ามอะไรเงี้ยแกก็น่าจะ ไม่ค่อยชอบไง อืม แค่งอนกันแหละมีเรื่องปกติของคนรักแต่งอนมันมันหนักครับก็ถือว่ามันหนักอยู่เพราะว่าถ้าสมมุติว่า บางทีฝอก็คิดอยู่นะว่าแบบเออถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเนี้ยมีแต่คนว่าแบบ ชอบไปไปบอกว่าฟอร์ดไป ไปหาพี่แพรรี่ก็เพราะเงินอะไรเงี้ยบางทีฟอร์ดก็แบบ มันก็ มันก็เออพอคนว่าเยอะมันก็รู้สึก fail เนาะบางคนอะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าคนเราไม่เคยโดนอะไรแบบนี้แล้วมาโดนหนักๆอ่ะ มันเอ้ยมันทำให้คนแบบ เศร้าเสียใจได้เลยนะแต่พอดีว่าฟอร์ดเคยโดนไปครั้งหนึ่งแล้วไงตอนที่เปิดตัวกับพี่แพรรี่ใหม่ๆแต่ว่าพอมาแล้วครั้งเนี้ยมันก็ตอนแรกมันก็ fail fail นิดหนึ่งแหละแต่ก็ แต่ก็ต้องต้องรับมันให้ได้ถ้าเราอยู่ได้อ่ะอุ้ย จะร้องไห้ แต่ถ้าเราอยู่ได้มันมันทำให้เราแข็งแรงขึ้นเนาะ นั่นแหละครับ อย่าสนใจคำคนฝึก แต่จริงๆอ่ะพูดถึงอ่ะถ้าให้มันไม่สนใจอ่ะมันก็ไม่สนใจได้นะแต่แบบมันก็ต้องมีบ้างแหละพี่ที่เข้าไปแบบเจอปุ๊บแล้วก็ อ่า มันก็ทำให้เราเสีย self บ้าง เก่งอยู่แล้ว ไม่เป็นไรน้องฟอร์ดนั่นแหละครับก็ แต่บางทีฟอร์ดก็ไม่เห็นด้วยกับแกนะก็ฟอร์ดก็พูดนั่นแหละบอกว่า ในอนาคตอ่ะฟอร์ดก็ต้องลงอีกนะเจ๊อะไรอย่างเงี้ย แกก็บอกว่าเธอเป็นครูนะแต่บางทีฟอร์ดก็เห็นคนอื่นเขาก็ลงกันนะมันก็ไม่แย่มากจริงๆอืมนี่แหละครับก็มีประมาณนี้แหละครับ ไม่ใช่เรื่องจริงอย่าไปสนปากค่ะน้องอืมไม่ใช่เรื่องจริงนั่นแหละแต่แบบบางทีมันก็เห็นมันก็เนาะ เป็นตัวเองแบบนี้แหละค่ะดีแล้วนั่นแหละครับ แต่